ริกเตอร์ ลาซันตีผู้เป็นตัวแทนของกองทัพเฟลิส ได้ประกาศเอาไว้ว่า ขณะนี้กองทัพไวท์แฟงแห่งลานาคูลัสได้ถอนตัวออกจากเอเซอร์แล้ว แต่ทว่า แผนของแบทเทียลและเหล่ากองทัพของพวกเขานั้นไม่ได้ถูกค้นพบ แต่ว่าเมื่อพวกเขาถอนตัว ปัญหาทุกอย่างก็ถือว่าได้รับการแก้ไขแล้ว และในเวลานั้นเอง อาญาแห่งเพลิงศักดิ์สิทธิ์นั้นก็ได้ถอนตัวจากสเคเบลัมกลับไปคืนสู่เฟลิส ในขณะเดียวกัน หลังจากที่ได้พบเจอกับนางเงือกสีทองเบเลฟล่า อาฟองเซ่และเอเลนอร์ได้กลับไปพบเจอกับไซบิลอีกครั้งหนึ่ง อาฟองเซ่และสหาย ได้ยึดที่มั่นที่ฟามิโด ซึ่งเป็นฐานทัพเก่าของลานาคูลัส เพื่อเป็นการสืบค้นหาข้อมูลของหอก ตระกูลบัตเทียวนั้นมีประวัติอันยาวนานที่เกาะแห่งนี้ พวกเขานั้นมีอำนาจรุ่งเรืองหลังจากสงครามกับนางเงือก แล้วได้ย้ายขึ้นไปตั้งถิ่นฐานทางทิศเหนือของเกาะ เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว ไม่แปลกใจเลยนะ หากว่า เหล่าลูกหลานของตระกูลบัตเทียวจะรู้จักพลังของหอกศักดิ์สิทธิ์ ฤดูกาลแห่งพายุฝนโหมกระหน่ำ ได้สิ้นสุดลงอย่างรวดเร็ว ปกคลุมด้วยความเงียบสงบ ของฤดูใบไม้ร่วง ป้อมปราการฟามิโด พูดจริงอย่างนั้นเหรอที่ว่าลิกเตอร์นั้นมุ่งหน้าไปทางเหนือ มันเป็นจริงครับเชื่อผมเถอะผมสกอตนะ เราได้รู้มาว่าเขานั้นได้นำพากองทัพเล็กๆมุ่งสู่นาจา แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้รู้ว่าเขาจะไปที่ไหนกันแน่ แล้วก็กองทัพที่เหลือของเขานั้น ก็ได้เดินทางกลับไปยังเฟลิสทันทีเมื่อเรือมาเทียบท่า หมอนั่นก็คงจะกำลังทำงานของตัวเองอยู่แล้วนะ นี่ก็หมายความว่าเฟลิสนั้นกำลังจับจ้องมองหอกเล่มนั้นอยู่ ใช่แล้วล่ะลิกเตอร์ก็พูดมาแบบนี้กับฉัน เขาบอกว่ากองทัพของเขานั้นถูกส่งมาโดยแตกต่างจากภารกิจเริ่มต้นของที่เราได้รับมา แต่ว่า ทางโบสถ์แห่งโลดิสนั้นจะรู้มากน้อยเพียงใด เนื่องจากว่าเรานั้นยังไม่ได้รู้พลังที่แท้จริง ของหอกเล่มนั้นเลย ดังนั้นแล้วสิ่งที่เราสามารถทำได้ก็แค่การสันนิษฐานแล้วนะ ถ้าหากดยุคแห่งเฟลิสนั้น ได้ค้นพบจนเจอกับหอก แต่ก็ไม่ได้ส่งกลับคืนสู่ทางโบสถ์ มันมีความเป็นไปได้นะว่าทางโบสถ์นั้นก็จะส่งกองทัพเพื่อจับกุมตัวเขาในข้อหากบฏ และที่แน่นอนก็จะเกิดสงครามตามมาสินะ เราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงความขัดแย้งภายในได้ และเมื่อเป็นแบบนั้นแล้วโอวิสก็จะไม่มีที่พึ่ง หากได้รับการลุกรานจากภายนอก นี่นะ เป็นเพียงแค่ชนวนเล็กๆที่สำหรับก่อเพลิงไฟยังไงล่ะ ในยุคนั้นอาจจะรู้การมีอยู่ของพวกเราที่อยู่บนเกาะนี้แล้วก็เป็นได้ ฉันมั่นใจเลยนะว่าเขากำลังตามหาหอกเล่มนั้นอยู่จริงๆ แต่ว่าถ้าหากเราพบเจอหอกก่อนตัวเขาแล้วแล้วก็ เส้นชัยของเขาก็จะหายไปทันที เพราะการมีอยู่ของโบสถ์ทำให้เขานั้นไม่สามารถที่จะหาสมบัติอย่างเปิดเผยได้ ถ้าหากกองทัพไวท์แฟงไม่ได้โจมตีทางตอนใต้ของโอวิสแล้วแล้วก็นะ กองทัพของดยุคเฟลิสก็จะไม่สามารถที่จะมุ่งตรงมายังที่นี่ได้ ก็หมายความว่า การที่พวกนายถูกส่งตัวมาที่โอวิสนี่ ก็คงจะเป็นหนึ่งในแผนของพวกเขานั่นแหละ กษัตริย์แห่งลานาคูลัส และก็ดยุคแห่งเฟลิส จะต้องมีการเกี่ยวข้องกันแน่ มันมีความเป็นไปได้มากเลยล่ะที่พวกเขาจะร่วมมือกัน แต่ว่าถ้างั้น มันก็ไม่สมเหตุสมผลสักเท่าไหร่นะ กับบางสิ่งบางอย่าง ถ้าหากพวกเขานั้นร่วมมือกันจริงๆแล้วก็ ทำไมตัวฉันถึงถูกจับกุมอยู่ที่ฟามิโดได้ล่ะ แล้วก็ทำไมกันนะ ลิกเตอร์นั้นก็ไล่ตามพวกไวท์แฟงไปยังยูเรเดล่าได้ล่ะ ฉันคิดว่าดยุคแห่งเฟลิสและก็กษัตริย์ทางทิศเหนือนั้น น่าจะมีเจตจำนงที่แตกต่างกัน แต่ว่าพวกเราก็ไม่มีข้อมูลมากพอที่จะยืนยันอะไรได้ อีวาน่า เธอนั้นได้รู้ข้อมูลเบื้องหลังอะไรบ้างหรือเปล่า ตัวฉันนั้นไม่ได้ยินข้อมูลอะไรเกี่ยวกับหอกศักดิ์สิทธิ์เลยแม้แต่น้อยนิด แต่ว่าฉันน่ะจำได้นะ เรื่องราวของคนในตระกูลที่ ตกหลุมรักกับนางเงือกเมื่อ 400 ปีก่อน ตัวเขานั้นได้หนีออกจากตระกูล แล้วก็ไปอยู่กับเธอคนนั้นยังไงล่ะ แล้วชื่อของเขาก็คือลูเชียสสินะ อาจจะใช่เลยนะ ตัวของเขานั้นน่ะถูกมองว่าเป็นเพียงแค่ชายขี้ขลาดคนหนึ่ง เพราะตัวของเขานั้นกลัวสงครามเป็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากเลย แต่ฉันก็จำอะไรได้ไม่มากเท่าไหร่ ถ้าหากคนของตระกูลแบทเทียล ได้มีความสัมพันธ์อะไรกับ เบเลฟราแล้วก็นะ ก็คงจะไม่แปลกใจเลยละที่พวกเขาจะได้รู้เรื่องราวของหอกศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่พวกเรานั้น จะลืมกันไปไม่ได้เลยนะ เมื่อ 15 ปีก่อนวิลเลียมบราเทียลได้เสียชีวิตลงด้วยโรคร้าย และน้องชายของเขานาริสก็ได้สืบทอดตำแหน่งต่อจากเขา ดังนั้นแล้วคือบัตเทียลคนไหนกันล่ะ ที่ในยุคนั้นได้ติดต่อกับเขา เป็นวิลเลียมหรือนาริสกัน แล้วลิกเตอร์ล่ะ เขาทำตามเพียงแค่พ่อเขาสั่งอย่างนั้นเหรอ แต่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหน ทางเราเองก็มีข้อมูลที่มากกว่าพวกเขาที่ได้มาจากเบเลฟลา นั่นเป็นสิ่งเดียวที่พวกเราได้เปรียบพวกเขาแล้วนะ ตัวฉันเองก็ยังไม่ได้บอกข้อมูลของหอกศักดิ์สิทธิ์ให้กับใครได้รับรู้อะไรเลย แม้แต่กระทั่งตัวเธอ เอเลนอร์เองก็อยู่กับฉันตลอดเวลา รับรองเลยว่าไม่มีใครได้รับรู้ข้อมูลอย่างแน่นอน ฉันจะต้องทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับเบเลฟล่าให้ได้ เรื่องนั้นน่ะอย่าได้กังวลไปเลย แต่ว่าการที่เรานั่งอยู่แบบเนี้ยทำให้เราได้ข้อมูลเพิ่มเติมอย่างนั้นเหรอ มีข้อมูลที่มากกว่านี้อีกหรือเปล่า เราได้รู้มาว่า ยังมีผู้ที่รอดชีวิตอยู่ได้หลบซ่อนตัว อยู่ในเบรสหมู่บ้านที่ถูกเผาในระหว่างที่มีการปฏิรูป พวกเขานั้นอาจจะมีข้อมูลอะไรที่เป็นประโยชน์ก็ได้นะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนี้ยังมีผู้ที่สามารถใช้เวทได้ อาศัยอยู่ทางตอนเหนือของทีเนียในที่รกร้างอยู่ครับ ถ้าหากพวกเรานั้นขอให้เขามาช่วยเหลือได้แล้วก็คงจะเป็นประโยชน์กับเราไม่มากก็น้อยเลยล่ะครับ แต่ว่านะ ผมได้ยินมาว่าเขานั้นค่อนข้างที่จะไม่ปกติสักเท่าไหร่นะครับ บางทีลิกเตอร์อาจจะมีจุดประสงค์ที่แตกต่างจากที่พวกเราคิดเอาไว้ก็ได้ เอาละทุกคนเราต้องดำเนินแผนต่อแล้วล่ะ ทุกคนเตรียมพร้อมแล้วนะ จะไปทางทิศเหนือโดยผ่านป่านาจาอย่างนั้นสินะ ใช่แล้วล่ะศาลเจ้าที่อยู่บนชายหาดนั่น สถานที่ที่เบลล่าได้นำหอกไปซ่อน มีรายงานมาว่าลิกเตอร์ก็ผ่านป่านาจาไปด้วย การเสียชีวิตอันน่าสงสัยของกษัตริย์คนก่อน วิลเลียมแบทเทียล แล้วก็การปฏิรูปของโลดิซึมเมื่อ 15 ปีก่อน เบาะแสทุกอย่างนั้นได้ชี้ไปทางลานาคูลัสแล้วนะ ทางตอนเหนือของป่านาจานะ มันต่างมากเลยนะ มากเลย กับที่แห่งนี้นะ ที่นั่นนะ หิมะนั้นก็จะเริ่มตกในช่วงสิ้นสุดฤดูใบไม้ร่วง แล้วก็ที่พื้นก็จะปกคลุมไปด้วยหิมะอันหนาแน่นเลยละ แล้วเธอยังอยากจะไปที่นั่นอยู่อีกอย่างนั้นหรอ ตัวฉันน่ะนะ คงจะอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วนะ ฉันจำเป็นต้องรู้ว่าลิกเตอร์ต้องการจะทำอะไรกันแน่ เธอรู้ไหม ฉันน่ะไม่ได้กังวลมากเกินไปหรืออะไรหรอกนะที่จะไปที่นั่นน่ะ อาฟองเซ่ ฉันคิดว่าเธอก็คงจะไม่เข้าใจสิ่งที่ฉันจะพูดแล้วนะ ฉันน่ะนะ กลัวมากเลยล่ะ ที่จะต้องหาทางออกจากป่าแห่งนั้น มันทั้งมืด ฉันน่ะนะ ทุกครั้งเลยล่ะ มักจะหลงอยู่ที่นั่น ฉันน่ะเกลียดหิมะ หิมะนั้นมันหนาวเหน็บ เยือกเย็น และมันปกคลุมทุกอย่าง ซ่อนความอันตรายทุกอย่างไว้ที่นั่น เอเลนอร์ เธอน่ะ ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวหรอกนะ แต่ว่าถ้าเธอไม่อยากจะไปกับฉันแล้วก็จะอยู่ที่นี่ก็ได้นะ มันไม่ใช่แบบนั้นนะ ฉันขอโทษนะอาฟองเซ่ ขอโทษที่ฉันเอาแต่ใจตัวเอง ฉันจำสิ่งที่ฉันเคยพูดมาก่อนหน้านี้ได้นะ ว่าฉันจะไม่เป็นตัวถ่วงของใคร ฉันต้องการที่จะแข็งแกร่งขึ้น แล้วสามารถที่จะสู้เคียงข้างเธอได้ อาฟองเซ่ ฉันอยากจะให้เธอสอนการเป็นทหารให้กับฉันหน่อยได้ไหม สอนการต่อสู้ ฉันอยากจะกลายเป็นพรรคพวกของพวกเธอ ฉันทำไม่ได้เลยนะ ไม่ ฉันคงจะทำตามแบบนั้นไม่ได้หรอกนะ ถ้าหากฉันเสียเธอไปแล้วก็ ฉันก็คงจะไม่ให้อภัยตัวเองอย่างแน่นอนเลยล่ะ เพราะว่า ฉันอยากจะปกป้องเธอไงล่ะ แต่ว่าพวกเรานั้นไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในสนามรบบ้าง นั่นน่ะไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการจะพูดหรอกนะ อาฟองเซ่ ฉันไม่ได้อยากจะให้เธอมาปกป้องฉันซะหน่อย เข้าใจด้วยนะ ขอให้ฉันได้ลองสักครั้งหนึ่งเถอะ ฉันต้องการที่จะอยู่กับเธอนะ เธอไม่อยากอยู่กับฉันอย่างนั้นเหรอ อาฟองเซ่ อยากสิ แน่นอนสิ ฉันอยากอยู่กับเธอ เธอก็รู้สินะ ใช่หรือเปล่าล่ะ ความรู้สึกของฉันน่ะ เราไปด้วยกันเถอะนะ เอเลนอร์ ขอบคุณนะ อาฟองเซ่ คอยดูตัวฉันไว้ด้วยล่ะ มันมี3ที่ใช่ไหม เราต้องไปที่นาจา แต่ว่า เอ๊ะ มันไปทางไหนอะ มันมีเวสป้าตรงนี้ โอเค เดินทางไปยังเวสป้า หรือไปที่ เกราสดีกัน เวสป้าก่อนแล้วกัน ปะ ไฟเอา ขอโทษทีนะไอ้หนู แต่ว่าทางนี้น่ะนะ ฉันไม่ให้แกผ่านไปหรอกนะ เข้าใจไว้ด้วย อะไรกันนะ ลุง นี่คุณมาจากลานาคูลัสอย่างนั้นเหรอ หรือว่าคุณถูกลิกเตอร์จ้างวานมาล่ะ ฮะ ลุง ฮ่าฮ่า ก็นะ มันไม่ใช่อะไรแบบนั้นหรอกนะ มันต่างกันนิดนึง เอาละยังไงก็เถอะนะ แกช่วยมาเป็นอาหารให้กับสัตว์เลี้ยงอันน่ารักของพวกฉันได้ อิ่มเอมใจหน่อยได้หรือเปล่าล่ะพ่อหนุ่มเอ้ย <laughs> อะไรของลุงวะเนี่ย แกคิดว่า <laughs> ฉันจะเป็นอาหารของสัตว์ของพวกนั้นอย่างนั้นเหรอ ลุง ดูถูกกันมากเกินไปแล้วนะลุงนะ ผมน่ะมีมังกรอยู่ตัวหนึ่งนะลุงนะ ลุงลองดูมังกรผมหน่อยสิ เอาล่ะตัวละครที่ผมจะไปก็คือ ซีเว่นนะครับ แล้วก็อีวาน่า โอเค อีวาน่าเลเวล18แล้วล่ะ ต่อไปก็คามุย รายงานตัวครับผม แล้วก็ตัวละครที่แข็งแกร่งสุดๆไปเลยไงล่ะ นักเวทของผมที่เลเวล15ยังไงล่ะ เอาล่ะก่อนนั้นผมขอไปยัง เอเลนอร์ก่อนเลย เอเลนอร์นั้นเป็น ตัวละครที่ใช้ spell ได้ไหม ไม่ได้ ดังนั้นผมก็ต้องเปลี่ยนคลาสของเธอนะครับ เปลี่ยนเอเลนอร์ให้เป็น จอมเวทก่อนนะครับ แล้วก็ใช้เวท โอเค ใส่เวทไปครับ แอร์เบดกับไฟฟลอร์โอเค เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว ผมใช้เอเลนอร์เป็นสายเวทนะครับ เฮ้ย รีบๆเข้ามาเร็วเจ้าหนู ถ้าแกไม่เข้ามาแล้วก็ ฉันจะเข้าไปเองแล้วนะ จากการกับตาแก่ มันเป็นเรื่องที่ง่ายได้เลยนะครับ ที่จัดการกับตาแก่คนนี้ ในเมื่อมันเป็นภารกิจง่ายๆอย่างนี้ใช่ไหม โอเค นึกว่าจะเล่นยากเพียงไหน นึกว่าต้องฆ่าหมด มันก็ง่ายมากเกินไปแล้วมั้งแบบนี้นะ ผมขอทำการจบ turn ไปก่อนเลยให้ฝั่งนั้นนะ เขามาหาเรา เอาละ มันมีไก่ด้วยอ่ะ ผมอยากได้ไก่ตัวนี้จัง <laughs> ไก่มันซื้อได้ไหมอ่ะ ไก่บ้าอะไรตัวใหญ่ชิบหาย <laughs> นี่มันไก่จริงดิ ไก่อะไรอ่ะ ไอ้กิฟฟอนเอ่ย หมาเฝ้าประตูนรกเนี่ยเอ่ย อะไรแบบนี้นะ มันก็ไม่แปลกนะที่จะตัวใหญ่ขนาดนี้ แต่ไก่นะ นี่มันไก่นะเว้ย <laughs> ไก่พันธุ์อะไรอ่ะ เอาละลุงเข้ามาใกล้ๆ เข้ามาใกล้ๆ มันเยอะเกินไปไอ้พวกเนี้ย ลุงมีสัตว์เลี้ยงเยอะเกินไปอ่ะ ปัญหาอยู่ที่ว่า <laughs> เสียเวลาเดิน เสียเวลา turn จริงๆเลย มาลุงเข้ามาใกล้ๆลุง จะได้จบภายใน turn เดียวอ่ะ ตรงนั้นแหละ แย่ว่ะ ลุงอยู่ติดกันตรงเนี้ย จบ turn ไปก่อนครับ ให้ลุงเข้ามาใกล้ๆก่อน มันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเดินเข้าไปอ่ะ เสียเวลาให้เราเดินอ่ะ ให้เขาเข้ามาใกล้ๆดีกว่า เราเข้าไปแล้วก็ไม่ได้อะไร เอเลนอร์อาจจะโดนตืบก็ได้นะ แล้วที่เสีย turn ไปเนี่ยก็เราก็จะได้ MP point ไปใช้ด้วยครับ เข้าจิกไปดิ ตัวนี้มันไม่เท่าไหร่ดิ ไม่ใช่เวทธรรมดานะเว้ย เข้าใจไหม <laughs> โดนทุบหัวซะเจ็บเลย นี่ไม่ใช่จอมเวทธรรมดานะ ไอ้ไก่เนี่ยมันมีความสามารถที่เสกให้กลายเป็นหินได้ใช่ไหม น่าสนใจดีนี่ หรือผมจำผิดเนี่ย เอเลนอร์เป็นสายเวทด้วยแฮะ อาจเจ็บก็ได้นะ เอเลนอร์เนี่ย นี่เอเลนอร์นะเว้ย โหเจ็บเหมือนกันนั่นน่ะ นี่ one punch ไปดี one punch จริงๆด้วย1 point เอเลนอร์เลเวลเท่าไหร่อ่ะ ลืมดูนะเนี่ย ตั้งแต่ part ที่แล้วแล้ว ตอนนี้มันยังทำอะไรไม่ได้ แต่ว่า turn ถัดไปนี่สิ เจ็บแน่นอนครับ แต่ว่าเราจะทำการ burst damage ใส่ตะลุงให้มันจบๆไปเลย เอาละลุงเข้ามาเข้ามา มันจะจบภายในไม่กี่นาทีนี่หรอกนะลุง ลุงจะสู้กับมังกรได้เหรอ นี่มังกรนะลุงไม่ใช่ dragon tamer นะลุง นี่มังกรนะลุง เอาล่ะสิ่งที่ผมต้องทำคือเอาตัวพระเอก โอเค ตีตัวนี้กัน เรามีเวทนี่นะเอาดิเผาให้มันวอดวายวายชีวาเลย รับไปบรัมบรัมบรัม ชีเว่น เอ้ยมันแย่เจ็ดตรงหนึ่งที่ลุงมาอยู่มุมอับนี่แหละ เดินไปไม่ถึงจริงๆด้วย ไม่เป็นไรก็อ้อมไปดิ แต่ว่าอาจจะโดนลุมโดน burst damage ตายก็ได้นะ ไม่ดีกว่าแฮะ นึกออกแล้วทำไงดี19 19 2ตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้ดีกว่า 88% ครับ รีวิวมันเยอะเกิน มันก็ลดหล่อนมาบ้างเลยนะ ลดหล่อนลดหลั่นดิลดหล่อนบ้าอะไร โอเคถึงจะลดไปก็เถอะแต่ว่าก็ charming ได้แล้วครับ ร้อยติด2ตัว ติด charm ไปดิลุง เฮ้ยลุง ลุงรู้จักผมเปล่ารู้เปล่าผมเป็นใครฮะ ตีทีละ100ไปดิลุง เออ ไง กลัวไปดิลุง ลุงเลือดเหลือครึ่งหนึ่งเลยเนี่ย หาใครไปบังลุงได้ไหมเนี่ย แย่แล้ว ลืมไปว่า ไอเนี่ย อาจารย์มันเจอพระเอกมันเก่งอยู่แล้วล่ะ พาไปเลย พาไปเองแค่20อะพาลุงไปตั้ง39คุ้มครับคุ้มโดนไก่ด้วย รับไป ไก่ย่างพลังไฟฟ้านี่เผาไปเลยเนี่ยตูม40ไปดิ22ไปดิ31ไปดิถึงพระเอกมันจะทนแต่มันก็แพ้ไฟฟ้าเนาะ level up ไปดิ เอเลนอร์เธอก็มีเวทใช่ไหมล่ะ แต่ก่อนหน้านั้น เผาหัวไปก่อนเลย เฮ้ยอาจจะจบ turn นี้ก็ได้นะเนี่ย <laughs> ไปเลยรับพลังของฉันไป fireball ไงล่ะ มุมนี้มันได้ไหมเนี่ย โดนไก่ก่อนไหมเนี่ย Air Blade รับไปขอให้โดนลุงเถอะจะได้จบไป อย่า เอเลนอร์ level up จะต้องไปทำให้เอเลนอร์เป็น silent ก่อนด้วย มันจบแล้วล่ะผม ข้ามุย ขอทำการ จบครั้งนี้ครับผม ไงลุงเจอเวทอัด3-4ทีตายไปดิเทมาก็ไร้ประโยชน์ ตายไปซะ เอออะไรกันเนี่ยชีวิตอันน่าเบื่อนี่มัน งั้นก็จบชีวิตอันน่าเบื่อของลุงไปก็แล้วกันนะ level up ยินดีด้วยคุณได้รับเงิน500และก็ได้รับแส้จากลุง เย่ เราต้องรีบเดินทางต่อแล้วล่ะทุกคน ที่ป่านั่นมันลึกมากเลยล่ะ ระวังหลงทางกันด้วยล่ะ เข้าใจหรือเปล่า อย่าพลัดหลงจากกันล่ะ ที่ป่านาจา เฮ้ยนั่นมันเหมือนมีใครสักคนอยู่ตรงนั้น ไป ใครกันนะ เด็กคนนี้ หญิงปริศนา เด็กสาวปริศนา มาดิเชีย มาดิเชีย เธอจะไปไหนน่ะ โอ้ข้างหน้าก็เป็นป่านาจาและ แต่ข้างในนี่ก็คือเบเรซ่าเอ้ยมันมีเบเรซ่านี่คือที่ไหนกันเนี่ย เอาเป็นว่านะครับ เราเจอกับมาเลเซียและมาเลเซียเป็นใคร <laughs> ไม่รู้ <laughs> ก็สำหรับวันนี้นะครับไวดีนะ ก็เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะ โอเค ไปละ บ๊ายบาย